สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ช่องสบายสบายสไตล์ภานุพงษ์สงสัยใช่ไหมว่าพ่อไปไหน เอ๊ะ เอ๊ะ คิดกัน เอ๊ะ อยู่นี่ไง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่
เขาค้อ
เขาค้อ
ดูกังหันลม ให้กล้องแพนให้ดู อยู่ที่ไร่เจอชัยนะครับ <coughs> สวยมาก เป็น เขาเรียกว่าเป็นที่แรกที่ เรียกว่าจุดชมวิวที่แรกนะ ทั้งหมดจะมี5ที่ สวยมาก มา เนี่ยดูกล้องดิ สวยมากเลย สวยมากเลยทุกคน สวยสวยมาก สวยสวยสวยมากเลย อ่ะ น้องต้นหอมลองบอกดีว่า เขาเรียกว่าอะไรอะกังหันลมนี่ กังหันลมเขาเรียกว่า สร้างแบบ เราเป็นคนสร้างเองไหมที่ได้ยินมา
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เขาบอกว่า ประเทศอื่นมาก่อตั้งก็คืออเมริกาค่ะเพราะว่าเป็นผู้ก่อตั้งค่ะ
โอ้ อันนี้แบบสอบถามคนพื้นที่เนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้ค้นข้อมูลแบบ100%นะแต่แบบสอบถามคนพื้นที่ว่า มาติดตั้งให้เราใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็นข้อมูลแบบคนพื้นที่เขาพูดกัน เนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนไม่อยากจะบอกว่าวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญด้วยนะ
ถือของฉ่ำ
อันนี้เจ๊ก้อยนะ
ถือของฉ่ำ
ซื้อของ ซื้ออะไรมามั่งอะเยอะแยะเลยอะ มีสตรอเบอรี่ โอ้ย อันนี้เขาเรียกเจ๊ก้อยนะพามาเที่ยววันนี้ เขาเรียกว่าเขาบอกว่าป๋าเปอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเจ๊เปนะ นี่เปหนักมากวันนี้นี่ไงเราอยู่ที่ไร่เจอชัยนะทุกคน สวยนะทุกคน แบบสวยมากๆเลยนะแบบโอ้โหเรามาชมบรรยากาศไร่เจอชัยนะทุกคนว้าวอันนี้ดอกสีขาว เรื่อย นี่เห็นไหม มีน้องหมีด้วย แล้วก็จะมีทุ่งแบบ สีอะไรนะเขาเรียกสีอะไรนะสีม่วง
ม่วง
นี่นู่นเห็นไหมทุกคน สวยมาก นี่ ที่เราเห็นผีเสื้อนี่ อันนี้เจ๊เปก้อยนะฮะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องสบายสบายสไตล์ภานุพงศ์หรือภานุพงศ์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ภานุพงศ์ด้วยล่ะถ้าอยู่ในเรียวก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ภานุพงศ์ด้วย แล้วภานุพงศ์ จะพามาเที่ยวแบบนี้บ่อยๆกดติดตามไว้ล่ะสวยมากเลยนะทุกคนใครยังไม่มา ที่นี่คือกังหันลมเขาค้อ